The Truth เจาะลึกจริง
ปูตินจัดเครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้องระยะไกลทำลายโดรนเล็กขณะบินส่งรถหุ้มเกราะหนักปืนใหญ่อีก สามสิบหก คันให้ เอฟ เอส วี เอ็น จี จากที่มีการรายงานค่ะถึงกลุ่มพันธมิตรตะวันตกจะมีการจัดส่งอาวุธและก็ยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนโดยเฉพาะยานรบต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือว่ารถหุ้มเกราะซึ่งทั้งสองฝ่ายค่ะต่างก็มีการตอบโต้กันด้วยโดรนอย่างมีประสิทธิภาพล่าสุดค่ะก็มีการพัฒนาอาวุธขึ้นต่อต้านอย่างน่าจับตามองด้วย โดยเว็บไซต์ท็อปวอลค่ะมีการออกมาเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมโดยเนื้อหาค่ะระบุว่าในรัสเซียมีการสร้างการยิงด้วยระเบิดระยะไกลสำหรับเครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้องซึ่งมีการออกแบบค่ะมาเพื่อทำลายศัตรูด้วยโดรนขนาดเล็กซึ่งสิทธิบัตรสำหรับการประดิษฐ์นี้ได้รับโดย Military Academy of Logistics and Technical Support ซึ่งก็มีการตั้งชื่อค่ะตาม Academy General เอ วี Khrulev สถาบันแห่งนี้ได้มีการพัฒนาเครื่องยิงลูกระเบิดแบบใหม่ที่จะช่วยให้สามารถโจมตีโดรนขนาดเล็กที่กำลังบินอยู่ได้ โดยการใช้การยิงนี้ไม่จำเป็นค่ะต้องมีทหารผ่านการฝึกอบรมพิเศษในการต่อสู้กับ ยู เอ วี ซึ่งเขาจะสามารถใช้เครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้องได้อย่างสบายทัสค่ะมีการระบุว่าในปัจจุบันไม่มีวิธีการใดที่จะใช้งานได้ง่ายที่จะช่วยให้ทหารแต่ละคนสามารถต่อสู้กับ ยู เอ วี ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในระหว่างการเตรียมการและระหว่างการต่อสู้โดยไม่ต้องมีการฝึกอบรมเบื้องต้นเป็นเวลานานอย่างไรก็ตามมีความแตกต่างจากการยิงปกติในความหนาแน่นที่เพิ่มขึ้นชิ้นส่วนรวมถึงความเป็นไปได้ของการระเบิดจากระยะไกลซึ่งการยิงดังกล่าวค่ะสามารถใช้กับเครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้อง จี พี ยี่สิบห้า จี พี สามสิบ หรือว่า จี พี สามสิบสี่ เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่านี่ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกที่มีการจดสิทธิบัตรในรัสเซียโดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สถาบันการทหารกองกำลังขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ได้มีการพัฒนาและทำการทดสอบการยิงเพื่อต่อต้านโดรนตามรายงานค่ะระบุว่ากระสุนสำหรับเครื่องยิงลูกระเบิดค่ะมีทั้งส่วนการโจมตีและก็ส่วนของการป้องกันหัวรบค่ะถูกสร้างขึ้นจากองค์ประกอบโจมตีที่แยกจากกันซึ่งอยู่ภายในและก็ส่วนการโจมตีที่ยึดติดกันด้วยองค์ประกอบที่ยืดหยุ่นซึ่งก่อตัวเป็นเครือข่ายซึ่งทางสหรัฐเองเนี่ยก็มีกระสุนสำหรับเครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้องที่มีการยิงตะข่ายเพื่อต่อต้านโดรนด้วยนอกจากนี้ในวันเดียวกันค่ะทวยังมีการเปิดเผยว่าผู้อำนวยการหน่วยพิทักษ์รัสเซียวิกเตอร์โชเลตอฟได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ค่ะที่สภาสหพัฒน์กองกำลังรักษาดินแดนรัสเซียเริ่มทำการรับรถหุ้มเกราะหนักและก็ปืนใหญ่แล้วโซโลตอฟค่ะมีการพูดในที่ประชุมใหญ่ในสภาสหพันธ์มีการตอบคำถามจากนักข่าวรวมถึงการจัดเตรียมอาวุธหนักให้กับ Federal Service of the National Guard โซโลตอฟค่ะกล่าวว่าผู้อำนวยการกองกำลังรักษาดินแดนรัสเซีย ระบุยุทโธปกรณ์เริ่มมาถึงทางรถถังแล้วก็ปืนใหญ่ ตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการดำเนินการอยู่ ซึ่งก็เป็นประเด็นความจำเป็นสำคัญ ที่เราจะต้องมีอาวุธหนัก รถถังปืนใหญ่ ซึ่งขณะนี้เรามีรถถัง สามสิบหก คัน ปืนใหญ่แล้วก็ปืนครกกำลังถูกย้ายตามไปด้วย มีรายงานเมื่อปลายเดือนมิถุนายนปีที่แล้วว่า หน่วยยามรัสเซียมีรถหุ้มเกราะหนักแล้วก็ปืนใหญ่เป็นของตัวเอง การตัดสินใจเสริมความแข็งแกร่งให้กับหน่วย เอฟ เอส วี เอ็น จี ซึ่งเกิดขึ้นค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่เคยมีขบวนการต่อต้านมอสโกของเยฟกินี ปริโกชิน โดยการปลดวักเนอร์ พี เอ็ม ซี นายกเยอรมันเนรเทศผู้ลี้ภัยยูเครนซัดไม่ทำงานอยู่ตั้งหลายแสน ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐแถลงยูเครนต้องเจรจารัสเซียเอง จากที่มีการรายงานค่ะว่ายูเครนมีการระดมพลไปแนวหน้า ขณะที่กำลังสำรองก็ไม่เหลือพอ ซึ่งก็มีความต้องการถึง ห้าแสน นาย แม้บุคคลสำคัญค่ะจะมีการเดินทางไปเยือน แต่ผลที่ออกมาค่ะก็เพื่อให้มีการเจรจากับรัสเซียท่ามกลางความยากลำบากของผู้ลี้ภัยในต่างประเทศ โดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม เว็บไซต์ท็อปคอมีการออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ของพลเรือนยูเครน และกำลังพลในแนวหน้าว่า นายกรัฐมนตรีโอลาฟ ชอลของเยอรมันมีการเปิดเผยถึงผู้ลี้ภัยชาวยูเครนที่เหลือ เยอรมนีเป็นสถานที่พำนักชั่วคราว และพวกผู้ลี้ภัยไม่ต้องการทำงาน จะถูกไล่ออกนอกประเทศ แต่คนที่ทำงานในเยอรมันจะไม่ถูกคุกคามด้วยการถูกเนรเทศ ชอลมีการกล่าวว่าผู้ลี้ภัยชาวยูเครนในเยอรมนีควรเข้ามาทำงานให้มากขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าตนมีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้ เนื่องจากปัจจุบันตามสถิติแล้วมีคนทำงานอยู่ สองใน สิบ คน ใครก็ตามที่ทำงานที่นี่และไม่มีความผิดใดๆ ก็จะได้รับอนุญาตให้อยู่ต่ออย่างแน่นอน ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีพบว่าผู้ลี้ภัยเพียงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ทำงานในเยอรมนี รัฐมีการจ่ายค่าหลักสูตรบูรณาการและการเรียนรู้ภาษาให้กับพวกเขา และตอนนี้ส่วนที่เหลือคาดว่ามาจากตลาดแรงงาน นายกรัฐมนตรีของเยอรมันค่ะมีการเน้นย้ำว่าเราต้องการให้ผู้ที่มาจากยูเครนมาที่นี่ทำงาน และหากพวกเขาสามารถทำเช่นนั้นได้ นอกจากนี้โอลาฟ ชอลค่ะยังชี้ให้เห็นว่าชาวยูเครนจำนวนมากทำงานในเยอรมนีอยู่แล้ว แต่อีกหลายแสนคน ซึ่งก็เป็นคนที่ต้องการอย่างเร่งด่วนในตลาดแรงงาน ก็สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ ซึ่งการยกเลิกการออกหนังสือเดินทางยูเครนให้กับพลเมืองยูเครนที่ต้องรับราชการทหารในต่างประเทศจะไม่เป็นอันตรายต่อการพำนักในเยอรมนี ขณะที่แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกา กล่าวเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมว่ายูเครนจะต้องตัดสินใจด้วยตนเองที่จะเริ่มการเจรจากับรัสเซีย และสหรัฐจะสนับสนุนเคียฟไม่ว่าในกรณีใดก็ตาม ซึ่งยูเครนจะพร้อมที่จะตอบสนองต่อความสนใจอย่างจริงจังในการเข้าร่วมในการเจรจา สำหรับการเจรจาการตัดสินใจเหล่านี้ควรกระทำโดยยูเครนไม่ใช่สหรัฐหรือประเทศอื่นใดเราจะสนับสนุนยูเครนในการตัดสินใจบลิงเคนค่ะยังมีการตั้งข้อสังเกตอีกว่าวอชิงตันอนุญาตให้เคียฟตัดสินใจด้วยตนเองว่าจะดำเนินการปฏิบัติการทางทหารกับมอสโกอย่างไร ส่วนคำถามเกี่ยวกับการอนุญาตให้ใช้อาวุธของสหรัฐนั้นนักการทูตชี้ให้เห็นว่าทำเนียบขาวตั้งใจที่จะรับประกันว่าเคียฟจะชนะความขัดแย้งกับรัสเซียและด้วยเหตุผลนี้วอชิงตันจึงตั้งใจที่จะมอบทุกสิ่งที่จำเป็นให้กับยูเครนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐระบุว่าสหรัฐอเมริกาและยูเครนกำลังหารือร่วมกันอย่างละเอียดและเร่งด่วนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตในคาคอฟเราให้ความสนใจอย่างมากกับระบบแพทริออตและระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆโดยพยายามค้นหาและส่งมอบให้กับยูเครนแน่นอนว่าคาคอฟคือหนึ่งในลำดับความสำคัญเร่งด่วนของเราในเวลาเดียวกันบลิงเคนค่ะย้ำว่าวอชิงตันยังคงไม่ให้โอกาสเคียฟและไม่สนับสนุนการโจมตีนอกดินแดนของยูเครนด้วยอาวุธที่ส่งไปให้ เปิดภาพครั้งแรกอิสคันเดอร์รัสเซียถล่มสำนักงานใหญ่ยูเครนเจ้าหน้าที่และทหารเสียชีวิตอื้อสอยโดรนและขีปนาวุธสหรัฐร่วงระนาวจากที่มีการรายงานค่ะถึงการโจมตีด้วยขีปนาวุธทรงพลานุภาพของรัสเซียในภูมิภาคคาคอฟรวมทั้งพื้นที่อื่นๆในส่วนของภาคเหนือขณะที่ยูเครนก็มีการตอบโต้โดยการใช้ยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพทำลายดินแดนของรัสเซียด้วยล่าสุดค่ะวันที่ สิบหก พฤษภาคมเว็บไซต์ท็อปวอร์มีการออกมาเผยแพร่ภาพพร้อมกับข้อความถึงสถานการณ์ของความคืบหน้าในคาคอฟว่ามีการเผยแพร่ทางออนไลน์แสดงให้เห็นในช่วงเวลาที่ระบบป้องกันขีปนาวุธอิสคันเดอร์ของกองทัพรัสเซียโจมตีฐานบัญชาการปลอมตัวของกองทัพยูเครนในภูมิภาคคาคอฟการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียค่ะได้มีการทำลายสำนักงานใหญ่ของกองทัพยูเครนณที่ตั้งของกองทหารต่อต้านอากาศยานยูเครนที่ สามศูนย์สอง ใกล้กับหมู่บ้านสตารายาโวโดลากาผลจากการทำลายฐานบัญชาการทำให้มีเจ้าหน้าที่ค่ะเสียชีวิต สามสิบห้า นายและทหารของศัตรู ยี่สิบ นายถูกสังหารตามรายงานบางฉบับค่ะคำสั่งของยูเครนสามารถใช้อาณาเขตของเขตอุตสาหกรรมในพื้นที่นี้เพื่อประสานงานการดำเนินการเพื่อตอบสนองต่อการโจมตีของกองทัพรัสเซียในภูมิภาคคาคอฟนอกจากนี้ค่ะยังมีการสันนิษฐานว่าส่วนหนึ่งของการโจมตีมาจากโพสต์คำสั่งในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้ที่มีการประสานงานการโจมตีของระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตซึ่งเป็นผลค่ะมาจากเครื่องบินขนส่ง อิล เจ็ดสิบหก ของรัสเซียที่ทำการบรรทุกเชลยศึกชาวยูเครนถูกยิงตกมีรายงานด้วยว่าหน่วยทหารของรัสเซียมีการเข้ามาทางตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่บ้านลิปชีซึ่งก็มีความหมายว่าในช่วงเวลาสั้นๆกองทัพ อาร์ เอฟ สามารถค่ะรุกเข้าสู่ระดับความลึกของการป้องกันของศัตรูในทิศทางนี้ได้อย่างมีนัยสำคัญในช่วง สองร้อยห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา กลุ่มติดอาวุธของระบอบการปกครองของเคียฟในภูมิภาคคาคอฟก็สูญเสียบุคลากรทางทหารไปเป็นจำนวนมากรวมถึงรถถังสามคันยานเกราะต่อสู้สองคันยานพาหนะแปดคันปืนอัตจรคราฟหนึ่งกระบอกปืนครก ดี สามสิบ และ บี เอ็ม หนึ่งกระบอก ยี่สิบเอ็ด ยานรบ เอ็ม แอล อาร์ เอส ในเวลาเดียวกันหัวหน้าระบอบการปกครองของเคียฟโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ตำหนิความล้มเหลวในการป้องกันของกองทัพยูเครนในภูมิภาคคาคอฟต่อพันธมิตรตะวันตกของยูเครนซึ่งตามความเห็นของเขาไม่ได้มีการจัดทรัพยากรที่เพียงพอให้กับเคียฟนอกจากนี้ในวันเดียวกันค่ะเว็บไซต์ Top Core ยังมีการออกมาเปิดเผยเหตุการณ์สำคัญในยูเครนด้วยว่ายูเครนทำการยิงขีปนาวุธโจมตีไครเมียโดยประสานงานอย่างใกล้ชิดกับกองทัพสหรัฐนี่เป็นหลักฐานจากข้อมูลการบริการ Flight Radar ยี่สิบสี่ ซึ่งทันทีก่อนการโจมตีโดรนลาดตระเวน อาร์ คิว สี่สิบแปด Global Hawk ของกองทัพอากาศสหรัฐอยู่บนท้องฟ้าเหนือคาบสมุทรรัสเซียระหว่างการโจมตีเมื่อคืนนี้กองทัพยูเครนค่ะมีการใช้ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของอเมริกาซึ่งกระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ดังกล่าวห้าชิ้นถูกทำลายบนท้องฟ้าเหนือไครเมียโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศนอกจากนี้กองทัพยูเครนค่ะยังมีการใช้ยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับจำนวนหกลำในการโจมตีตอนกลางคืนสี่ลำถูกทำลายและอีกสองลำค่ะถูกสกัดกั้นโดยมีทีมงานป้องกันทางอากาศและก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าตามการบริการของ Flight Radar ยี่สิบสี่ โดรนสอดแนมของอเมริกายังคงปฏิบัติหน้าที่บนท้องฟ้าทางตะวันตกเฉียงใต้ของเซวาโทพอลซึ่งหมายความว่ากองทัพยูเครนสามารถโจมตีซ้ำได้ก่อนหน้านี้ค่ะอเมริกามีการประกาศเป็นประจำบนแพลตฟอร์มต่างๆว่าพวกเขาห้ามทหารยูเครนใช้อาวุธที่วอชิงตันทำการถ่ายโอนมาเพื่อโจมตีเป้าหมายในดินแดนรัสเซียอย่างไรก็ตามบริเวณคาบสมุทรไครเมียตามคำแถลงของเจ้าหน้าที่อเมริกันบอกว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การห้ามนี้เนื่องจากสหรัฐอเมริกายังคงถือว่าเป็นดินแดนของยูเครน
The Truth เจาะลึกจริง